ของท่าอากาศยานไทยหรือว่า AOT ค่ะก็เปิดเผยว่าสำหรับปีงบประมาณ 67-68 นี้ค่ะคาดการณ์ว่าเฉพาะท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะจะมีผู้โดยสารประมาณ 64.44 ล้านคนค่ะเพิ่มขึ้น 7.40% ค่ะจากปีที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีเที่ยวบินประมาณ ขออภัยค่ะ 376,820 เที่ยวบินค่ะจึงอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ฟื้นกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งทีเดียวค่ะเพราะวันนี้บริษัทก็อยู่ระหว่างจัดทำร่างข้อกำหนดเงื่อนไขประกวดราคาหรือว่า TOR ค่ะเพื่อคัดเลือกผู้ประกอบการโครงการให้บริการผู้โดยสารภาคพื้นลานจอดอุปกรณ์ภาคพื้นแล้วก็กิจการอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดเป็นรายที่3นะคะแล้วก็โครงการให้บริการคลังสินค้าหรือว่าคาร์โก้รายที่3ณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วยค่ะตามมาตรา 35 ตามพรบร่วมทุน 2562 คาดว่าจะสรุปร่าง TOR ได้กลางเดือนหน้านี้แล้วก็จากนั้นก็จะนำร่าง TOR นี้ประกาศรับฟังความคิดเห็นบนเว็บไซต์ตามขั้นตอนค่ะโดยขณะเดียวกันค่ะบริษัทได้พิจารณาปรับปรุงร่าง TOR นะคะของระบบลำเลียงกระเป๋าสัมภาระอาคาร SAT 1